เปิดห้าซองขนมปังทองจะออกไหมสำหรับชุดหน้ากากจอมลวงตานะครับจะมีการ์ดสุดยอดปังสีทองและโปรฟินมิตรภาพนั่นเองถ้าเกิดคนมันจะได้ห้าซองมันก็ต้องได้ซองที่หนึ่งโดราโดราคาชิชูและโอ้โอกระป๋อง เป็นพอได้มาได้มามามานัดและเป็นคิจิคิซึ เอ อาร์ ครับผมห้าซองอันเนี้ยลุกซิโล โคโดราและเป็นโอ้ยคามิโชเฮ้ย เอ อาร์ สองใบเหรอสามซองได้ เอ อาร์ มาสองแล้วก็ อี เอ็กซ์ อะไรครับเนี่ยปังทองอ่ะมันจะมันยังไม่ออกอีกเหรอ ปีครับ โดราเมชิยะ บารูบีด และอ่ะ ฮะสองใบเหรอเราจะไม่เกลือเหรอห้าซองอ่ะถ้าได้ เอส อาร์ ซองนี้นี่กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะเฮ้ยรูจิราครับโคเทกสึ ซารุโนริ และเป็นฮัชชาคุและก็เป็นคามิชูนี่มันซองนมเปิ้ลชัดๆเลยแต่สี่ซองไม่เกลืออะไรกันครับเนี่ย